ไว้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 มันตามมันตามไว้ไว้ไว้มันตามไว้ไว้แล้วไว้แล้วไว้เลยไว้เลยไปเลยไปเลยว้าวรู้เลย รู้อีกแล้วมันรู้อีกแล้ว ทำตัวเป็นผัวกูอีกแล้วรู้ใจกูจังเชีย โอเค หลุมศพของออโซลอน อ่ะ map map มันโหลดไม่เสร็จอีก แหมปั๊บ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  โอเคเรียบร้อย เกิดคนเดียวอีกแล้ว โอ้ ตัวเดียวเดียวได้ในท้องเลย เฮ้ยใครดอกเสา เฮ้ย Trapper เหรอเยี่ยม เจอสองครั้งสองคราวดีมากเอาให้สนุกกันเลยงานนี้ บัก Trapper มึงเด้อ อือวาย basement รอสักครู่หนึ่งมา family มันเฝ้าเว้ยเฮ้ย ไล่กับเพื่อนเหรอ อ้าวเอากูซะงั้นน่ะเอากูซะงั้นน่ะคนตั้งเยอะตั้งแยะ อ้าอ้าไปแล้วไปแล้ว นั่นไง เฮ้ยไปลองล่างไปลองล่างไปลองล่าง โอเคทิมหลังอ้าเป็นไงนะมึงอ้า ถึกทิมหลัง โซมนะหน้ามึงเด้อ โอ้ นี่ไงปั่นตรงแม่งนี่เลย สบายสบายคิดเป็นบ้านตัวเอง basement ไหม basement ไหม อ่านปะ ไปเพื่อนไปแทงให้ไปไป วุด เอาปะ เดี๋ยววะ เอาเอากูเหรอมันมาตอนไหน แทบแทบ กูเหรอ เอากูตีเอากูตีมึงเอากูตีมึงเอากูตี อ้อมเหรออ้อมเหรออ้อมเหรอ ว้า มองไม่ชัด มองไม่ชัด อ่าปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไปปล่อยไป อ่าจ้าเอตันตะดันตะเรนตะเรนตันตันตะเรนตะเรนตะเรนตันตัน ไปแล้วนะเธอจ๋าไปแล้วนะเธอจ๋าเธอจ๋าเธอจ๋ามันมาแล้วเธอจ๋าวิ่งทางเดียวกันเลยวิ่งทางเดียวกันเลย โอเคเจอกันแล้วเยี่ยม เยี่ยมฮะโอ้โห เหมือนรู้ใจกันแหมทำตัวเป็นผัวเราอีกแล้วรู้ใจจริงนะ <laughs> หิวเพื่อนหิวมันมาแล้ว เดินหาอยู่ มาแล้วเพื่อน เอาไปถูกทางอีกปะทูเอ้ย อย่ากลัวอย่ากลัวตรงนี้ฮุกหมดแล้วฮุกหมดแล้วไม่เหลือไม่เหลือผมไปปั่นเจนก่อนดีกว่า เฮ้ยเหลือเหรอ อ๋อเหลือตรงกลางกูลืมชิบหายตรงกลางมีนึง แล้วกูจะช่วยมึงทีไงทีนี้พี่ ว้า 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 เออเออเออโดนแล้วโดนแล้ว มามึงมามึงเลยกับกูใช่ไหมมึงมาแล้ว Trapper จอมมาเร็วฟันไม่ฟันอีกฟันทีเออนั่นแหละอยากให้ฟันอยากให้ฟันอยากโดนฟันเหลือเกิน มันปล่อยผมแห้งตายแน่นอนนะ อ่าดีดไปฮะ สปีดมาเร็วๆสาม สองไปแล้วไปให้สุดแมปเหมือนเดิมฮะ อ่าโดน ที่เดิมมา วิ่งเล่นกัน <laughs> กดจนนิ้วพังอ่ะที ไปละ อ่ะทั้งวันนะอ่ะ เดี๋ยวไปเล่นตรงนู้นเดี๋ยวไปเล่นตรงนู้น เล่นเจนนู้นดีกว่า อาจารย์จับจับ เอาเอาเฮ้ยบักบักบักเอาบัก เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร เฮ้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยวอะไร เฮ้ยเฮ้ยกูโคตรเท่ โคตรเท่ กูยอมตายเพราะความเท่นี่แหละอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงเท่ไหมครับเท่ไหมเท่ไหม เอ้ากูมายังไงเนี่ย โอ้มา จุกทั้งวันละตัวอะไรแค่นั้นเหรอวะ ใช่โมริหรือเปล่า ผมจะล่อเองตัวอะไรไหน ใครใคร เธอคือใครกัน ว้าย เอาละกูงานมาแน่ เตรียมนับถอยหลังสู่ความบรรลัย อ่ามาสิ มาสิ มาสิมายังมายัง อีกาบินสิอีกาบินยังยัง เฮ้ย ข้างหน้ากูเลยเหรอ ไม่อุ้มเลยนะจ๊ะ ไมเคิลครับ บอกขึ้นไปก่อนแล้วบอกไปก่อน เอาชิบหายไม่ตามมา มองมามองมา ไปละ ผมไปละ ต้องรีบไปฮะ เข้าบ้านเลยฮะ หลบที่ดีที่สุดฮะ เอ้าเจอเพื่อนเหรอ ชิบหายเพื่อนอยู่ไหนวะน่ะ เอาไม่โดนไล่แล้วเหรอ มาแล้ว เอาป่านนี้แหละได้ยินเสียงกูไหมขึ้นมาหากูไหม โอ้เล่นไม้ไปหมดแล้วเว้ยเพื่อนใจเย็นเหลือมาให้บ้าง มาศพนั่นไง ก็ไปสิ เออ อยู่ทำไมล่ะ อยู่ทำไมล่ะ เออ ไปดิ ไปสิจ๊ะ จะอยู่ทำไมล่ะ ว้า <laughs> รู้ด้วย รู้ใจกันจริงเลยนะ ไว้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 มันตามมันตามไว้ไว้ไว้มันตามไว้ไว้แล้วไว้แล้วไว้เลยไว้เลย ไปเลยไปเลยว้าวรู้ด้วย รู้อีกแล้วมันรู้อีกแล้ว ทำตัวเป็นผัวกูอีกแล้วรู้ใจกูจังเชีย อย่าบอกนะว่า พี่จะรู้ใจหนูทุกตาเลยเหรอ ไม่เอานะพี่นะ ตอนนี้เก้าเก้าแล้วครับอย่าอยู่ฮะอย่าอยู่ ตกใจมาตอนไหน โอ้เอาทิมพลาดอีกชิบหาย ทิมแทงพลาดอีก เบสเมนที่รัก เอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่ไปว่ะมันไปข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอกโอ้ยจะหลุดแล้วไม่ทันครับ โดนแล้วกูโดนแล้ว <laughs> ผมมีเวลาประมาณสิบกว่าวิยี่สิบวิ คือวิ่งอ้อมคนละทางขนาดนั้นโอ้คนละปั่นเจนจบแล้วฮะ เรียบร้อยฮะ